ตัดได้ค่ะ ร้อย
เนี่ยเย็บไง
เอาเข็มกัดก็ได้มันจะได้ง่าย ว้าว
เข็มขัดมันอยู่ไหนล่ะ
อันไหนก็ได้ เอาเลย ยุ่งกันแล้ว
แต่ว่าอันนี้เอานี้นะ
เอาแล้วแต่เอาไหนก็ได้ค่ะ หวยเจ้าของก็เห็น
ไปขึ้นไปที่ถึงข้างคนเนาะ พี่น้องเลย
เย็บไปเลยนะ เรียบร้อย
รองเท้าอยู่ข้างหน้าหน้าเต็นท์นะคะ
เอ้าทำไมไม่มีอันนี้อ่ะ
มันไม่มีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง
นี่ไง ทำไม
โอ้โหตายไปยังไม่รู้
เป็นไรอ่ะ เอาของตาเหรอ
บอมันเป็นตั้งแต่ก้อนขึ้นแล้ว เป็นที่เที่ยงตัน
นี่ อ๋อนั่นขนตาเข้าตา
บอกยังไง
หยอดตาไหมล่ะเอาน้ำตาเทียม น้ำตาเทียมอยู่ไหนวะ ไอ้น้ำตาเทียมหนูอยู่ โอ๊ยมือนี่เป็นมืออีหยังนี่
หนู คือเอาเงินไหนนะไม่ที่มันบอกว่าฮักน้องดูแลน้องดีๆเด้อ
มองตรงแหมรู้จักมองตรง
มันกลัว
คนตาเขาตา เดี๋ยวถ้างั้นก็หยอดอันนี้ก็ได้ โอ้ยกระเป๋ากระจัก
ตังวันนี้ได้เท่าไหร่
ทำไมหมานจังหนูยังไม่ได้สักบาท
เขาบอกเขามาให้แล้วเขาก็บอกว่าที่แม่ละฮานบอกว่าดูแลน้องดีๆนะรักกันนานๆนะ เนี่ย
ฝากให้น้องสายด้วย
เขาไม่ได้ฝากไม่มีคำว่าชื่อน้องต่ายเลย แค่บอกว่าดูแลน้องดีๆนะแล้วก็ให้ตังค์มาเนี่ยเห็นไหมนี่ พี่น้องครับ พี่น้องแฟนครับนาฮานบอกว่าฮักน้องหลายๆเด้อมากันโดนๆเด้อแล้วก็เอาเงินให้นาฮานได้ประมาณ300
มันก็ไม่กระเป๋าด้วยนี่ มันอีหยังกับบลู เอาหยอด จัดเอง
ไม่เคยทำอะไรกับเกี่ยวกับตานะ
นั่งลง เร็วพี่ มานั่งลง
เดี๋ยวบอกไม่ก่อน
นี่ตากเกินมองข้างบน พี่กระพริบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ตายไม่ได้อีกตัว
ดีขึ้นไหม
ศิลปินในเมืองกาฬสินธุ์มหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยปีที่8รวมกับบริษัทเอเวอรี่ดีไลท์จำกัด
หนูบ้านในสอน
โฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท นำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศคอนเสิร์ตลูกทุ่งช่วงแหละ
จะมาถอดกางเกงเป็น
ไม่ได้ถอด
เครื่องอยู่แล้วคะ
ออกไป ทำตัว มันเยอะตรงนี้ตอนนี้ จริงไหม ไม่แล้ว
มันจะออกได้ยังไง ก็เห็นหรอกตาแดงแล้ว
ก็โยมไม่อายเห็นเอง
มันเหมือนกับใยอะไรอย่าง
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่น้องแฟนหน้าเวทีครับเดินทางเป็นแรงใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนนี้ไปสนุกกันเลย ไปต้องสู่พ่อช็อต
มีแต่คนตาบอดมือนี้
ไปเจกรที่น่ะน้องยาหยีเก็บมานี่
ไอ้ตาบอด
นี่ยังเขาตาผมกับบลูเพื่อน
ไม่รู้เคยไปนั่งทานแบบ
อ๋อไอ้รู้แล้วยังเขาตา
ยุด รู้ อย่าเอามือขยี้เดี๋ยวอักเสบ มีเครื่องอยู่แล้วนะ รู้คนไปทั้งหัน ก็เห็นจังเลยเป็นแบบ
แล้วใครเอาหนูลงมา
เบอร์ โอ้ก็ไม่ได้จูงปานนั่นดอก แล้วแต่ สายไม่ได้ตาบอด
แล้วหนูลงหาได้แบบไหน
ก็เดินมาตัว
หนูคือเห็นเห็นบันได
มันก็เป็นภาพเบลอเฉยๆมันเป็นภาพเบลอเฉยๆเข้าใจว่าเบลอวะ เบลอเบลอ จุกทากันแล้วบัดนี้ความรักเข้าตา ความรักเข้าตา
ไอ้บ่ต้องเว้าก็มีคนเว้าให้
คือมีไทยแท้
มากินเร็วๆ ถอดสูทมากิน